ขึ้นมา จับมันลงไป มันเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าข้า
พวกท่าน เห็นแล้วใช่ไหม พวกท่าน จงรีบจัดการก่อนที่จะสายเกินไป
เจ้าจงนำอสูรทั้งหลาย ไปขัดขวางอย่าให้พวกเทพลงมาที่พิภพแห่งนี้ได้ไปเดี๋ยวนี้
พวกเราจะต้องสกัดกั้น
พิณบุปผาจงมา
พวกเทพทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันที่พวกเจ้าสูญสิ้นสลาย
สังจงมา ท่านพี่ เราต้องจัดการมันแล้ว ไอ้พวกกบฏไร้ศีลธรรม